ที่รับทุนนะครับมีชื่อเรียกครับชื่อเด็ก ขอชื่อนักเรียนด้วยครับชื่อนักเรียน ที่จะรับทุนนะครับเขียนชื่อมาด้วยครับชื่ออยู่ไหนครับรายชื่อ ยกสองครับมาดูกัน แดงสีขอ นักเรียนอำเภอเมืองครับมวยสรินเหมือนกัน มาพบกันที่เมืองทีครับ
เดี๋ยวก็ไปใกล้ๆแล้วก็ไปใกล้ๆเร็ว
เจ้าที่เครื่องเสียงครับดูไมค์ลอยของครูพินิจด้วยครับ
อะไรวะ ไอ้มีมันติดที่ว่ามันคนเนาะ
มาดูกันเลยครับ ยกสองแล้วยกสองครับ